ฉันมีน้ำตาเป็นยาใครที่สัมผัสน้ำตาฉันจะขยับไม่ได้เป็นใบชั่วขณะฉันเลยห้ามร้องไห้ เต็งแข็งแล้วเห็นไหมเนี่ยบอกแล้วว่าอย่าโดนน้ำตาเขา หลังจากนั้นแฟนฉันก็พาผู้หญิงคนใหม่เข้าบ้าน นาน
เอ้ยอย่าร้องไห้นะ เดี๋ยวน้ำตาของคุณหยดลงหญ้าหญ้าบ้านผมเฉาตายหมด
อยากเป็นนางเอกเจ้าน้ำตาถ้าเธอรับไม่ได้เธอก็ไปจ้ะ บาสคะ
ใช่เพราะฉันรับไม่ได้ฉันเลย ใช่ ฉันจะตุยเย่เพราะผู้ชายคนเดียวไม่ได้
นี่เธอมียาแก้ปวดไหมฉันน่ะปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย บาสนะบาสฉันบอกว่าให้ค่อยๆ
เห็นหน้าฉันเป็นพาราเซตามอลเหรอ
ปวดอ่ะ
ผมดีใจนะที่คุณสองคนเข้ากันได้เนี่ยผมไม่อยู่บ้านสองวันฝากพวกคุณดูแลกันด้วยนะ
แหม เจ้าน้ำตาจังเลยนะจ๊ะแค่ดูละครก็ร้องไห้
ก็เรื่องเนี้ยเขาพูดถึงผัวมีเมียน้อย สงสารนางเอกเนาะแต่เธออะคงไม่เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นเมียหลวงหรอกเนอะ
แกหลอกด่าฉัน
สมน้ำหน้าแพ้ภัยตัวเอง
คุณตำรวจคะจับมาเลยค่ะน้ำตามันเป็น มันจะฉัน
ใช่ จับฉันเลยค่ะอยู่ที่เนี่ยก็เหมือนคุกกักขังความรู้สึกของฉัน
มือคุณนุ่มจัง
และฉันกับคุณตำรวจก็ตกลงเป็นแฟนกัน
อะไรกันเนี่ย
ผู้หญิงใจง่าย เป็นผัวได้ไวเนาะ
ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยน่าโดนปิกาจูเนาะ
แต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่เจ้าชู้แน่นอน
บาสคะแต่ฉันน่ะรักคุณคนเดียวนะ
เฮ้ย ระวังหน่อยสิ เดี๋ยวน้ำตาของคุณไปโดนใครเขาหรอก เฮ้ย น้ำตาของคุณไม่ได้เป็นแล้วนี่
คุณตำรวจเช็ดน้ำตาฉันสิ คุณตำรวจไม่แข็ง แสดงว่าน้ำตาฉันไม่ได้เป็น
ถ้างั้นผมว่า คงมีคนจงใจสร้างสถานการณ์
ฉันต้องได้บาสมาเป็นผัว
แข็งอีกแล้วนะเนี่ย บอกแล้วว่าอย่าเช็ดน้ำตาเขา
แกหลอกด่าฉัน
สมน้ำหน้า แพ้ภัยตัวเอง เชิญไปหาผัวในคุกนะจ๊ะ
ผมขอโทษนะเจ้าโอผมสำนึกผิดแล้วที่ทอดทิ้งคุณไปอ่ะ ผมไม่เชื่อคนอื่นมากเกินอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เจ้าโอให้อะ
คนที่ไว้ใจร้ายที่สุด เพราะผมมีน้ำตา